That's sad. Can't see any road.
สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้เราไปเยี่ยมแม่ย่ากันค่ะ มากับสายฝนโปรยปรายเลย
Oh my goodness.
เรามาเยี่ยมแม่ย่าแต่เราไม่พักบ้านแม่ย่าค่ะ เราอยากจะมาพักผ่อน ก็เลยพักโรงแรมกันค่ะวันนี้
โอ้ยคิดเฮีย คือโรงแรมที่เรามาพักค่ะอยู่ติดทะเลสาบ
โรงแรมที่เรามาพักติดทะเลสาบค่ะ เราจองฝั่งติดทะเลสาบข้างหลังค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่มากเลยค่ะ โรงแรมนี้อายุเก่าแก่มาก เกือบหกสิบปีค่ะ เขาสร้างมานานมากแล้วแล้วก็ซ่อมแซมมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าห้องมันก็เก่าไปเรื่อย ห้องเล็กๆ แต่ว่าวิว เราหวังว่าวิวมันจะสวยๆ
ถึงห้องแล้วค่ะ วิวข้างหลัง วิวหน้าห้องเป็นทะเลสาบ สวยมาก ลมแรง หนาวไปนิดนึงโอ้บรรยากาศสุด สุดยอดเลยป้าดพี่น้อง งามคักเป็นตะโอ้เราจองเป็นแบบวิวทะเลสาบป้าดวิวสุดยอดเลย อืมเขาก็ถ่ายของงามเป็นตะอยู่ค่ะ ห้องเล็กๆ ห้องเล็กๆ แต่วิวหลักล้านเลย สุดยอดเลย ห้องหลักร้อยแต่วิวหลักล้านค่ะ เราเอาวิวไว้ก่อน นั่งกินกาแฟตรงนี้มองไป วิวสวยมาก ดีกว่านั่งข้างนอกค่ะ ข้างนอกหนาว อากาศหนาวเลยแหละ นั่งตรงนี้ได้ชมวิว กินกาแฟ โอ้ยไม่อยากไปไหนเลย กลุ่มผู้หญิงวัยทอง กลุ่มผู้หญิงวัยทอง มานั่งสังสรรค์กันอยู่ใน
I have to go and buy some a little
ใต้ศาลา
little, little bottle of milk for tonight, darling.
Okay. This meal not good.
Oh, I don't think you ate this it.
ได้กาแฟหอมๆ นั่งกินชมวิว ดูนกเป็ดน้ำข้างนอก ดูธรรมชาติ อากาศยามค่ำ โอ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ยอืมมันน่ะธรรมชาติอีหลีธรรมชาติสวยงามมากป๊าดห้องบ่ต้องบอกถึงห้องหลักร้อย
Did you walk out onto the jetty, darling?
วิวหลักล้านนะ
Did you go for a walk out on the jetty?
I not walk it. It's so cold.
<laughs>
Yeah.
No, it is winter.
Maybe tomorrow I walk. วิวสุดยอดเลยค่ะ วิวอย่างนี้เลย ธรรมชาติล้วนๆ มีนกปงนกเป็ดแล้วมันย่างอยู่หลังบ้านเต็มเลยจ้ะ บรรยากาศดีแฮงเป็นจั่งซี้บ่อยากไปไสละอยู่แต่ห้องนั่งเบิ่ง
Oh my goodness.
ทะเลสาบอื
<laughs>
มดีหลายพี่น้องห้องน้อยๆ ห้องเล็กๆ เราเน้นวิวค่ะ วิวสุดยอดโอ้ยเขามีเครื่องอุ่นกลางคืน เป็นร้านอาหารเป็นบาร์พร้อมโอ้เบิ่งนกเป็ดธรรมชาติ เป็ดแมนดาริน duck Mandarin right
Mm. Oh, no, it could be orange.
นกนางนวลกออยู่ข้างสะพาน so good อืม
That's what it looks like, doesn't it?
จับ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 ไหนบรรยากาศยามบ่ายยามเย็น
Oh, look cranky.
เอ้
Over the ocean.
ฟ้าท้องฟ้าฝนตกตลอดทางแล้วเหมือนจะตกอีกมืดตื้อๆเลยฝั่งนู้นนะจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ เป็ดอืมน้ำใสใสโอ้ water clean ทะเลสาบค่ะ ไม่ใช่ทะเล ocean เป็น ทะเลสาบ
That swans out there.
เป็นแม่น้ำใหญ่เออธรรมชาติสุดสวย
โรงแรมอยู่ติดกับทะเลสาบค่ะ เราเลือกฝั่งวิวทะเลสาบ งามหลายพี่น้องเอ้ยชงกาแฟแล้วมานั่งกินหลังห้อง หน้าห้องแล้วว่าแต่หลังตึก <laughs> วิวทะเลสาบ เออสุดยอด น้ำใสแห้ง แต่มันลมเย็นคักหน้าหนาว ลมแห้งยังอยู่ไกลน้ำแห้งแต่เย็นคักสุดวิว ห้องหลักร้อยวิวหลักล้านโธ่น่ะ นกใหญ่นกเพลิกันมันว่าแต่เขาสิมีขนมนะเพิ่นสิมาหากินขนมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะบ่แม่นเรือใหญ่ฮึบฮึบฮึบ <laughs> เล่นคลื่นน้ำลอยดูดุงดูดุงอืมมาเล่น music อยู่นี่เนาะพุ่นน่ะข้างหน้าเป็นฝนตก
Yes, like this very much.
Yes วิวดีคักพี่น้องเอ้ยบ่แม่นลมเป่าอั่นโทรศัพท์วูวูอยู่ตินั่นน่ะนกใหญ่ <laughs> โอ้ยปากก็ใหญ่อืมมาเยี่ยมแม่ย่าถือโอกาสมาพักผ่อนนำจ้ะรถพยาบาล
Touch the
ถือโอกาสมาพักผ่อนบ่ไปพักบ้านแม่ย่าแต่มาพักโรงแรม
It's got
ให้ได้บรรยากาศสวยๆอืมบรรยากาศสวยๆกับผู้บ่าวหล่อๆอุ้ยสแมน
Raining over there.
ฮะ
It's raining over there too.
Yes, yes, it's rain. โอ้ยบรรยากาศหลักล้านเลยค่ะ งามหลาย งามหลาย
There's actually a suburb around there called Pelican.
คุณน่ะ
It's the name of
Pelican.
name of the suburb is Pelican.
อ่า him
Yeah.
อ๋อ Pelican วิวสุดยอดเลย วิวได้อีหลีวิวหลักล้านอีหลีอืมเรือเขาเรียกอะไร เรือใบฝรั่งเขาเรียก sailing sailing boat sailing boat ถ้าก็เอิ้นเรือใบ จอดแซวอยู่โอ้ fish. You see fish? Fish jump up over there.
Oh, okay.
Very big. Oh, if you come here, bird, you get him. Oh.
แจ้ง
Oh, look at Newcastle.
โอ้ Big pelican bye bye
There he goes.
Bye bye pelican แห้งหลายอีหลีเนาะบินบ่ตก
Probably wife's probably calling him, saying, get home. What the hell, mate?
<laughs> He had to go very quick.
Yeah, too far. Go back home, mate.
<laughs>
Feed the kids.
This one a black black swan.
Yep.
หงส์ดำแถวนี้ หงส์ดำ In Australia have a lot of black black swan, not much white.
No, there's some white ones, but I, where, where they are, I don't know.
Yeah, but I yeah, but I saw a lot of black, like like
Black, yeah. Oh, there's some white ones in, in Canberra.
yeah, see some but not much.
Yeah.
Oh, what is that? Look like kangaroo.
Oh? Where?
<laughs> Over there, moving, moving.
Oh, it's a boat.
Huh? Both
It's a boat.
look like kangaroo.
Yeah, the rain coming, I can feel it.
อืม Yep. ได้ที่แล้วส้มผู้สาวเฒ่าอยู่น่ะ Oh, I think rain come to us.
Yeah, that's what I said, it's coming.
I can feel.
Yeah, that's what I said to you.
มาแล้ว โอ้ย go.
Oh, good.
Better go, better go. เอาส่ำนี้ก่อน ฝนน่ะย่อยมาแล้วอ๋องามหลาย
Nice one of these houses.
Yes.
You have a busy job cleaning all the windows.
ฝนมา <laughs> ย่างกลับห้องจ้ะ ฝนย่อยมากจักหน่อยก็สิไปเยี่ยมลูกสาวเพิ่น เยี่ยมหลานเยี่ยมแม่เพิ่น นั่นคือภารกิจของเราในครั้งนี้ แต่เราถือโอกาสพักผ่อนด้วย ก็เลยมาพักโรงแรมค่ะ โอ้ตายแล้วมาอยู่ข้างคนเมา ห้องข่อยมาอยู่ข้างคนเมาเจ้าเอ้ยสิได้นอนบ่นอนมื้อแลงอืม ห้องหลักร้อยวิวหลักล้านฝนมาแล้วโอ้บรรยากาศยามเย็น ตะวันลับลาอ๋อ เป็ดเอาลูกน้อยมาด้วย พอมืดแล้วเอาลูกน้อยมาด้วย อืม ตะวันตกดินมาแล้วพี่น้องเอ้ยวิว วิวหน้าห้องปะโถ วิวสุดยอดอีหลี
Start looking
ทาง ปุ่นฝนก็ยังตกคือเก่าอยู่ ฟ้าสองฝั่งฟ้าทางนี้มืด ตึมตึม ฟ้าทางนี้แจ้งจังปาง อืมห้องเขาอยู่เป็น โรงแรมน้อยๆแต่ว่ายาว สองชั้นแต่ว่ายาวกว้าง แต่ห้องบ่ใหญ่ดอกห้องน้อยๆแลงมาเขาก็มีที่อุ่น เพราะอากาศมันหนาว มีไฟอุ่น ให้พวกมากินข้าว
Maybe we should,
Nice and warm.
maybe we should go to Mum's place first.
Yep.
We go now, get over and done with.
เออ
Then we'll go to Jodie's.
บรรยากาศดีแฮง ไฟอุ่น
Ooh.
เปิดแก๊สให้อุ่น ออกมานั่งชมวิวได้
Oh, it's beautiful snow.
อื ม Yeah.
Bus. <laughs> Yep. Hey, dudes.
You from Can you stand from there and and you take a photo for me here? สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน แม่ภามาอีกแล้วค่ะ มานั่งกินกาแฟดูบรรยากาศ ทะเลสาบสวยๆ ไปร่มรื่นมาก คนก็ไม่พลุกพล่านค่ะ อากาศดีค่ะแก ตื่นมานั่งกินกาแฟยามเช้า นั่งเบิ่งทะเลสาบ นี่แหละความ ความสุขของคน พักผ่อน แม่ภามักหลายตื่นขึ้นมาได้เห็นทะเล นั่ง กินกาแฟเบิ่ง ทะเลสงบสงบ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ออกมากินกาแฟอยู่หน้าห้อง
Could have ordered breakfast, mate.
โอ้น้ำลด
Probably a bit late now.
บรรยากาศยามเช้าสวยมาก อากาศกำลังดีจ้ะ บ่หนาวเลย ลมโวยโวย นกมาเกาะอยู่ สะพาน โอ้น้ำลง จากเมื่อวานขึ้นมาฮอดนี่ขอบดำๆนี่ เช้ามาน้ำลง ทะเลสาบใหญ่ Macquarie Lake อันนี้ฝั่ง ฝั่งเบอร์มอนต์ค่ะ เขตเบอร์มอนต์ที่เราอยู่โรงแรมที่เราอยู่ Squid Ink Belmont Belmont ไม่ใช่เบอร์มอนต์ Belmont
หาหม้องนั่งกินกาแฟ อากาศดีหลาย
Oh, that breeze is still
นั่งอยู่ศาลาหน่อย
Oh, look at my nice hair. You look at my hair all over.
ฮะ <laughs> Just wake up. That's correct. Hey.
Oh.
บรรยากาศที่ สมกับได้พักผ่อน พักผ่อนสายตา พักผ่อนความคิด สวยๆจั่งสิไปหาแม่ย่าจ้ะ เมื่อคืนนี่ไปแล้วไปหาแม่ย่า กลับไปหาลูก ลูกแฟนจ้ะ ลูกเลี้ยง เรือใหญ่ไปแล้วพุ่น ลอยตุ่มมุดตุ่มมุดไปแล้วพุ่น อืม บรรยากาศ เย็นไปนิดนึงแต่ว่า อากาศก็ดีแฮงจ้ะบ่หนาวคือเมื่อวานเมื่อวานลมแฮงฝนมันสิมาเนาะเมื่อวาน ลมพัดวือวือหนาวแฮง เช้านี้มาลมบ่ค่อยพัดลมบ่พัด มันเลยบ่หนาวแฮงปานใด คนประเทศนี้สิพ้อกันต้องวางแผนจ้ะ สิพ้อกันต้องวางแผน
Oh, five, yeah. Okay. Just try to catch up with a little mate. I see what's going on.
ต้องวางแผนว่าเจ้า เจ้าสิให้ข้อยพ้อได้จักโมงหั้นน่ะเป็นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เขาสิมีระเบียบของเขา แม่ย่าเลาก็ตาหลือโตนจ้ะ เลาเป็นความจำเสื่อม นั่งเว้ากันอยู่นี่เลาก็ถาม ถามอยู่ความเก่าเก่า How old hotel?
Oh God, I don't know.
Before you born?
Probably around about,
What?
probably about fifty-five years old, this hotel.
Oh, that's before you born? No.
No.
<laughs> โรงแรมนี้ประมาณห้าสิบ อายุประมาณห้าสิบกว่าปี
Yeah.
เกือบหก สิบปีแล้ว
Look at that place, see? Been here for a long time.
รีวิว รีซ่อมแซมสามรอบแล้ว ตอนนี้ก็ยังซ่อมแซมอยู่เพราะว่าโรงแรมมันเก่ามาก แต่ว่าวิวนี่สุดยอด วิวสุดยอด แม่ภานี่ไม่ เท่าไหร่ก็เรื่องห้องนอนไม่ต้องหรูหราแค่นอนหลับ ฝันดี ไม่ต้องแย่มาก แต่วิวนี่ขอวิวสวยๆ
คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุข ทุกๆคนค่ะ ลาไปกับวิวสวยๆ หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ